เหลืออย่าทิ้งถ้าคุณรู้ว่ามีประโยชน์กับต้นพืช สวัสดีครับทุกท่านเลฟที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้แนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนผมจะมาแนะนำปุ๋ยบำรุงต้นพืชจากของเหลือใช้อย่างสิ่งนี้ครับ น้ำอัดลมน้ำดื่มที่มีรสหวานถ้าเหลือแบบนี้เราอย่าไปทิ้งเด็ดขาดเพราะทำปุ๋ยบำรุงพืชผักให้งามได้เหลือขนาดนี้หรือเหลือขนาดนี้ ใช้ประโยชน์ได้นะครับอย่าเพิ่งไปทิ้งตามมาดูวิธีการทำปุ๋ยจากน้ำหวานทุกชนิดที่เหลือแบบนี้ครับ น้ำอัดลมหรือน้ำหวานที่เราดื่มกินอยู่เป็นประจำถ้าเหลือแบบนี้เราอย่าไปทิ้งเด็ดขาดถ้าที่บ้านของเรานะครับปลูกพืชหรือผักอยู่ในสวนครัวนะครับเราใช้น้ำหวานหรือน้ำอัดลมแบบนี้ไปทำปุ๋ยบำรุงพืชได้เพราะว่าในน้ำหวานหรือน้ำอัดลมจะมีน้ำตาลจำนวนมากน้ำตาลจำนวนมากนี่เองครับช่วยบำรุงพืชผักให้งามได้แต่ทุกท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าเรานำน้ำตาลที่อยู่ในน้ำหวานแบบนี้ไปทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชอาจจะเกิดมดแมลงมาทำลายต้นพืชได้ในวันนี้นะครับผมจะมาใช้สิ่งนี้เป็นตัวช่วย ถ้าที่บ้านของเรามีลูกมะกรูดหรือลูกมะนาวแบบนี้นะครับเรานำมาแก้มดแมลงขึ้นพืชผักได้ถ้าเราใช้น้ำหวานทำเป็นปุ๋ยนะครับเราจะมาทำแบบนี้กันเลยครับ ในผลของมะกรูดหรือมะนาวและในเปลือกของมะนาวและมะกรูดนะครับจะมีน้ำมันหอมระเหยและกรดของส้ม ช่วยในการไล่มดแมลงได้เป็นอย่างดีเลยครับ เราจะนำมาผสมกับน้ำหวานหรือว่าน้ำอัดลมที่เราเหลือจากการดื่มกินแล้วครับ บีบลงไปแบบนี้เลยครับ กรดของส้มและน้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในเปลือกของมะกรูดหรือว่ามะนาวนะครับจะช่วยในการไล่และกำจัดแมลงได้ครับ เราใส่ไปทั้งลูกเลยครับ และเปลือกเราก็อย่าไปทิ้งนะครับเราใส่ลงไปรวมกันเลยครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราจะคนแบบนี้เลยครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที แล้วเรานำไปผสมน้ำเพิ่มโดยการใส่บัวรดน้ำหรือถังน้ำก็ได้ครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที นำไปรดพืชหรือผักได้ทุกชนิด พืชผักที่เราปลูกในสวนครัวนะครับ ลองใช้สูตรนี้รดราดเป็นประจำ ถ้าเราเหลือแล้ว น้ำอัดลมหรือว่าน้ำหวานนะครับนำมาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชได้แบบนี้เลยครับ พืชผักของเราจะงามมาก ติดดอกออกผลไว เพราะว่าในน้ำอัดลมหรือน้ำหวานจะมีส่วนผสมของน้ำตาลนั่นเองครับ ถ้าเรากลัวว่าส่วนผสมที่ทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชมีน้ำตาลอยู่นะครับ เราใช้ส่วนผสมอีกหนึ่งตัว คือผลของมะกรูดหรือมะนาว เป็นส่วนผสมในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้เลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากปุ๋ยบำรุงพืชผักที่เราทำขึ้นจากน้ำตาล ซึ่งมีอยู่ในน้ำอัดลมและน้ำหวานที่เราดื่มกินอยู่เป็นประจำ ได้ผลดีในการบำรุงต้นพืชเลยครับ อย่าทิ้งน้ำอัดลมหรือน้ำหวานที่เราเหลือจากการดื่มกินแล้ว เพราะว่าน้ำอัดลมหรือว่าน้ำหวานจะมีความหวาน ความหวานนี่เองครับ บำรุงต้นพืชให้งามได้ครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม ปุ๋ยจากน้ำอัดลมหรือน้ำหวานนะครับ เราจะผสมน้ำและรดราดไปที่ต้นพืช ทุกๆเจ็ดวัน ต้นพืชของเราก็งามแล้วครับ เราจะรดราดตอนช่วงเช้าจะดีที่สุดเลยครับ